นักวิทยาศาสตร์ในชิลีเชื่อว่าต้นปาตาโกเนียนไซเปรสโบราณที่รู้จักกันในฉายาภาษาสเปนแกรนอาบูเอโลที่แปลว่า ปู่ทวด มีอายุมากกว่า ห้าพัน ปี มันอาจเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดบนโลกใบนี้ ปาตาโกเนียนไซเปรสรู้จักกันดีในชื่ออเมริกาใต้ในชื่อต้นอเลิสเป็นไม้สนพื้นเมืองที่พบได้ในประเทศชิลีและอาร์เจนตินา พวกมันอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นซีคัวยายักษ์ และต้นเรดวูดที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตและสูงที่สุดในโลก ซึ่งสามารถสูงได้ถึง สี่สิบห้า เมตร อเลิสเป็นต้นไม้ที่มีอัตราการเติบโตที่ช้ามากและมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยหรือหลายพันปี แต่ตัวอย่างที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเนื่องจากมันมีอายุมากกว่าต้นอเลิสอื่นๆที่เคยถูกค้นพบมา ทีมนักวิจัยของชิลีได้พบต้นอเลิสต้นนี้ในอุทยานแห่งชาติอเลิสคอเซโรโดยคาดว่ามันน่าจะมีอายุประมาณ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ปี ซึ่งมีอายุมากกว่าเมทูเซลาแชมป์เก่าถึง หกร้อย ปีจนทำให้มันได้รับฉายาว่าแกรนอาบูเอโลหรือที่แปลว่าปู่ทวด ดอกเตอร์โจนาธานบาริชิวิทนักวิทยาศาสตร์ชาวชิลีจากห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมในกรุงปารีสได้เผยแพร่ผลการศึกษาที่ชี้ให้เห็นว่าแกรนอาบูเอโลเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลก เขาใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ร่วมกับวิธีการคำนวณอายุของต้นไม้แบบดั้งเดิมและพบว่ามันมีอายุเกือบ ห้าพันห้าร้อย ปี ดอกเตอร์โจนาธานอ้างว่าปู่ของเขาได้ต้นพบแกรนอาบูเอโลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเคยมาที่นี่ตอนเป็นเด็กและรู้สึกทึ่งกับต้นไม้นี้อยู่เสมอจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ เขามีโอกาสเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติอเลิสคอเซโรและใช้สว่านหมุนมือเจาะเนื้อไม้เข้าไปเพื่อสำรวจโดยไม่ทำอันตรายใดๆกับต้นไม้นี้อย่างไรก็ตามเนื่องจากต้นไม้มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สี่ เมตรเขาจึงไม่สามารถเจาะเข้าไปถึงแกนกลางของมันได้ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถนับวงปีการเจริญเติบโตของมันได้อย่างถูกต้อง ดอกเตอร์โจนาธานกล่าวว่าวิธีการคำนวณอายุต้นไม้ของเขาโดยยังไม่ได้นับวงปีทั้งหมดสามารถเชื่อถือได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าต้นไม้ต้นนี้มีอายุมากกว่า ห้าพัน ปีแล้วถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์บางส่วนจะยังไม่เชื่อในคำกล่าวอ้างนี้ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เชื่อในวิธีการของเขา เมื่อถึงตอนนี้แกรนอาบูเอโลหรือปู่ทวดจะต้องพิสูจน์ด้วยวิธีการนับวงปีแบบดั้งเดิมอย่างเป็นทางการอีกครั้ง มันอาจเอาชนะเมทูเซลาต้นสนบริสเทิลโคนที่มีอายุ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ปีที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียได้